ดวงชะตาส่งผลอย่างแรงกับชาวราศีพิจิก ปี 2517 ชะตารวยพลิกชีวิต บารมีเทพหนุนดวง ชะตาของท่านมีเทพเข้ามาหนุนดวงตั้งแต่ต้นปี จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นมา จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวราศีนี้กำลังจะพลิกชะตาชีวิต เรื่องราวต่างๆชีวิตของท่านโดนมาหนัก หนักหน่วงเจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมาน กับปัญหาต่างๆ ท่านกำลังจะพลิกชีวิตแล้ว ถึงเวลาที่ท่านจะพลิกชะตาชีวิตของท่าน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วมันจะพลิกได้ยังไงล่ะในโชคชะตา โชคชะตาถ้าบทจะดีมันจะเป็นไปของมันด้วยเอง ท่านนั่งเฉยๆท่านไม่ต้องรอทำอะไรทั้งนั้น สร้างคุณงามความดีทำในคุณงามความดีของท่านอยู่ในศีลธรรม เป็นคนดีทำจิตใจให้แช่มชื่นไว้ทำงานสุจริต เดี๋ยวชะตาชีวิตของท่านรวยเอง ในโชคชะตาของท่านจะมีการสุขสันต์หรรษาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งตกตำแหน่งพลิกชะตาชีวิต ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยที่ท่านนั่งเครื่องบินไปต่างแดน มันมีเกิดขึ้นในโชคชะตาในลักษณะนี้บทจะเฮงมันจะไปไกล ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาไม่ใช่เพื่อนเล่น เป็นคนมีบุญกุศลวาสนามาเกิด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ความแข็งแกร่งบังเกิดในโชคชะตา ธุรกิจการงานการเงินจะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ชะตาชีวิตตกตำแหน่งความร่ำรวย แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับท่านเมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่ เทวดาฟ้าดินดึงเอาไว้ก็ดึงไม่อยู่ เพราะว่าบุญกุศลวาสนาไม่มีใครสู้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ปัญหาต่างๆมีเอาไว้แก้ มีเอาไว้เพื่อปะทะ ใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านจะสามารถต่อสู้ต่อกรกับเขาได้ ในโชคชะตาจะมีข่าววิวาเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้รู้สึกว่าตนเองเมื่อไหร่จะแต่งกับเขาบ้าง ด้วยบุญกุศลวาสนา ความจิตใจที่แช่มชื่นของท่าน เป็นคนอบอ้อมอารี เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ให้แล้วไม่คิดหวังผลตอบแทน แต่ให้ไปกับใครก็บ่งบอกถึงโชคชะตาทำบุญกับคนไม่ขึ้น การต่อสู้ประหัตประหารกับใครบางคนบ่งบอกถึงโชคชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านรู้สึกความตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง แต่บางครั้งก็รู้สึกท้อถอย ที่ท่านรู้สึกท้อถอยบ่งบอกถึงชะตาชีวิตตกตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเรื่องปัญหาทางภาวะจิตใจ แต่ยังไงก็แล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดี คนที่เข้ามาเป็นศัตรูกับท่านจะแพ้พ่ายอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งต่างๆบังเกิดในโชคชะตาท่านจะรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ข้าไม่ใช่เพื่อนเล่นเอง กับปัญหาต่างๆเรื่องโชคร้ายจะไม่เข้ามา ถ้าท่านรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมี เริ่มประดิษฐ์ประดอยตั้งแต่ชะตาชีวิตเริ่มต้น เป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผนถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นเศรษฐี มีโชคลาภมีเงินทองมีบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาช่วงนี้ควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆสัตว์เลี้ยงของท่านจะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามา แต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยตามมาด้วยความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงไฟกำลังจะเปิดแสงสว่างในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังการเดินทางไกลเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะค้นพบอะไรบางอย่างการจัดแจงอาชีพที่2อาชีพที่1ประสบความสำเร็จอาชีพที่2กำลังตามมา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนานแต่ในครั้งนี้กลับมีความสุขเป็นอย่างมาก การได้เจรจาต่อรองพูดคุย และเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนามาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินมาให้ ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปทำธุรกิจ ติดต่อการค้าการงานการเงิน แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ระแวดระวังกับเรื่องการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำสัญญาจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระแวดระวังอาจจะมีการ หักหลังหลอกลวง แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนของท่านนะสิ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนรอบกาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ตัวดวงชะตาของท่านมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่าน สิ่งที่ท่านเคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ บุญกุศลนั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับทำบุญถวายสังฆทานธรรมทานวิหารทาน บุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาให้ท้ายปีท่านสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดเศรษฐีใหม่กำลังจะเข้ามา เงินจะหล่นลงจากฟ้านะครับระแวดระวังให้ดี ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง จัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาท่านตกเศรษฐี แต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับ ตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับ สร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ ทำจิตใจให้มีความสุข ประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ย้ำนะครับด้วยตัวท่านเอง ข้าให้เองรวยเองก็ต้องตั้งใจทำมาหากิน ทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ตั้งจิตตั้งใจมั่น ไม่ใช่ไปขอคนอื่นนะครับ ด้วยดวงชะตาของคุณนะครับไม่เกี่ยวนะครับว่าท่านจะต้องเป็นคนอย่างไร แต่ด้วยดวงชะตาของชาวราศีกุม ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้ระบุใดทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าโชคชะตาของท่าน เองขอใครไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ นะครับ ท่านต้องทำด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มในปีนี้ จะไปขอความช่วยเหลือ มันเสียศักดิ์ศรีสำหรับท่านหรือเปล่าองค์เทพเขาไม่ยอมไม่ใช่ท่านทำไม่ได้ ท่านจะขอได้ แต่ถ้าขอแล้วไม่เสียศักดิ์ศรีทำไปเลย ข้าจะโดนจิตโดนใจเอง เราเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาโชคชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งอำนาจบารมียิ่งใหญ่ ไม่ใช่ตัวท่านยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีพ่อยิ่งใหญ่ขุนหนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีบังเกิดหนุนนำในโชคชะตา ดวงชะตาจะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี จะมีสิ่งดีๆบังเกิดในโชคชะตาเพราะฉะนั้น ท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผน ทำตัวเองให้ดูเด่นดูปัง รักตัวเองให้เป็นอย่างมากที่สุด และดวงชะตาท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย